สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือของผมตรงนี้นะฮะนั่นก็คือฟิล์มกันรอยของโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Focus นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเจ้าตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ฮะคุณผู้ชมครับผมแต่หลายๆครั้งที่เราสั่งสินค้าออนไลน์ฮะเราก็มีความกังวลว่าของที่เราจะได้รับมานั้นของแท้หรือเปล่าครับวันนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมมาดูกันว่าหากเราสั่งฟิล์ม Focus มาจากออนไลน์นะครับหรือเราจะซื้อฟิล์ม Focus สักอันหนึ่งจากที่ไหนก็ตามนะฮะอันดับแรกที่เท็ดดี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับก็คือดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันหมดนั่นแหละครับผมมีรายละเอียดนู่นนี่นั่นครับแต่สิ่งที่คุณผู้ชมสามารถสังเกตได้ง่ายๆคร่าวๆเลยนะครับก็คือเจ้าข้อมูลของสินค้าตรงนี้ครับผมและนอกเหนือจากนั้นฮะคุณผู้ชมยังสามารถสังเกตซีลได้ครับคุณผู้ชมฮะสังเกตตรงนี้นะฮะจะมีซีลแปะอยู่นะครับเจ้าซีลตรงนี้มีข้อมูลพิเศษอย่างไรครับเจ้าซีลตัวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะจะแปะทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยนะครับชนิดที่ว่าหากเจ้าซีลตัวนี้ฮะถูกแกะมาก่อนนะครับเราจะรู้ได้ทันทีเลยหรือว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ของแท้ก็อาจจะไม่มีเจ้าตัวนี้ติดอยู่ครับทีนี้ฮะเจ้าฟิล์มตัวนี้มันมีข้อพิเศษยังไงเจ้าซีลตัวนี้ครับเราลองมาแกะกันดูเลยครับคุณผู้ชมครับผมเมื่อแกะเจ้าตัวนี้ออกมานะฮะคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับผมเดี๋ยวแกะดูฮะมันไม่ได้แกะง่ายๆนะครับคุณผู้ชมฮะมันไม่สามารถที่จะแกะได้เลยนั่นหมายความว่าเมื่อเราพยายามจะแกะเจ้าซีลตัวนี้นะครับมันจะเกิดการขาดขึ้นของซีลตัวนี้ครับผมนี่ฮะหากเราจะคิดว่าเฮ้ยเขาแกะออกไปแล้วใส่มาใหม่หรือเปล่าบอกได้เลยว่าไม่สามารถทำได้ครับนี่ขนาดแค่แกะนะคุณผู้ชมฮะยังแกะไม่ออกเลยพอเรามาดูตรงหัวนี่นะครับแกะได้ไหมเราลองมาแกะกันดูตรงหัวนี้นะครับคุณผู้ชมฮะหากเราลองฉีกขึ้นมานะฮะโป๊ะเข้ามาฮะแปะได้ไหมฮะแปะกลับเข้าไปนะฮะเราลองแกะออกมาปุ๊บแล้วเราลองแกะแปะใหม่เข้าไปครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะมันจะไม่เนียนไม่ค่อยเหมือนเดิมครับถามว่าแปะได้ไหมถ้ามันแปะสนิทสนิทมาแบบนี้ไม่ง่ายเลยทีเดียวครับเราจะเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวซีลตัวนี้มันรูปร่างมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมครับแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับคุณผู้ชมฮะขอให้ดูว่ามันมีซีลแปะตรงนี้ละกันครับผม ทีนี้เรามาแกะดูอุปกรณ์ด้านในครับเมื่อเราเปิดเข้ามานะฮะของ Focus แท้จะให้อะไรมาบ้างครับปั๊บเข้ามาฮะอุ้ยทำไมหลุดมาแบบนี้ละจ้านี่คือตัวฟิล์มนะฮะคุณผู้ชมครับผมปั๊บเข้ามา มีอะไรบ้าง มีให้ตรงนี้เนาะมีคู่มือฮะฟิล์มกันรอยลงโค้งครับผมฟิล์มกันรอยลงโค้งฮะอันนี้ผมสั่งมาสำหรับโน้ต8นะครับซึ่งเขาจะเป็นฟิล์มที่ไว้ใช้สำหรับตรงโค้งครับผมในส่วนด้านในฮะให้แผ่นมาแผ่นหนึ่งครับเจ้าแผ่นตัวนี้ฮะแผ่นที่ใช้สำหรับการผ้าทำความสะอาดฮะจะเขียนยี่ห้อ Focus ติดตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะแม้กระทั่งแผ่นสติ๊กเกอร์ที่ช่วยในการติดฟิล์มครับก็ยังติดยี่ห้อ Focus มาตรงนี้ครับนี่ฮะซึ่งผมเชื่อว่าของปลอมไม่น่าจะมีแน่ครับส่วนเจ้าแผ่นตรงนี้ฮะนี่คือแผ่นที่เอาไว้รีดฮะรีดเวลาเราปิดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาเจ้าตัวนี้รีดฮะรีดฮะกรีดให้มัน ลงรอยให้มันไม่มีฟองอากาศนะลงรอยแหมคิดได้ยังไงนะโอเคจากนั้นครับมาดูที่ตัวแผ่นฟิล์มของเราโดยตรงเลยฮะแผ่นฟิล์มตรงนี้ฮะจะมี2ชั้นนะครับตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะแล้วก็จะติดยี่ห้อ Focus ไว้ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วก็ตรงนี้ฮะแผ่นด้านหลังครับผมเจ้าแผ่นสีฟ้านี่เป็นแผ่นด้านหน้านะฮะยังไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทำไมเป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีการติดฟิล์มตรงนี้กันอีกทีนึงครับผมส่วนเจ้าตรงนี้ฮะเป็นแผ่นหลังฮะคุณผู้ชมครับก็จะมีด้านหน้าด้านหลังติดฟิล์มติดเจ้าตัวนี้มาให้ฮะเป็น Focus ครับเจ้าตัวนี้ช่วยในการช่วยลดการลอกฟิล์มฮะและในการติดฟิล์มได้ง่ายขึ้นครับผมก็เป็นวิธีง่ายๆในการดูว่าฟิล์มของคุณผู้ชมนะฮะฟิล์มกันรอยของคุณผู้ชมเป็นยี่ห้อ Focus แท้หรือเปล่าก็มีลักษณะการดูได้อย่างที่บอกนะครับผมสั่งฟิล์มมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรครับมาลองเล่นมั่งมาติดของตัวเองมั่งนะครับไม่เคยไปใช้บริการร้านค้าในการติดฟิล์มมาเลยฮะพอจะดูออกคร่าวๆครับว่าเฮ้ยนี่แท้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ยืนยันว่าแท้แน่นอนครับและหากคุณผู้ชมอยากจะได้ฟิล์ม Focus แท้ๆฮะเทดดี้ฝากลิงก์ไว้ในช่องคำบรรยายเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมไปกดสั่งใน Shopee ใน Lazada ได้เลยฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะหาจากที่ไหนเจอบ้างครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮะเท็ดดี้ไม่ได้ขายเองนะครับผมเท็ดดี้แค่ไปเจอแล้วเอามาฝากให้คุณผู้ชมครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดี